นี่ใครคบกับคบใครตู้ผมจะคบแล้ว ทำไมครับอุบัติเหตุไม่เหมือนคนป่าปลายมาขึ้นมาหน้าบ้านกูตัวตืบ ไปเลย ตั้งจูนตวงโลทรมจงหลัง ไอ้ตู้ป่าขึ้นไปบ้านมึงเออ จอยเจ้ามึงเปิดด่านซ่อมรถหรือไม่ เห็นรอยเกี้ยนไปปะนั้นมึงตั้มมันเลยยืนโต้อยู่ รอยตู้แต่ได้ขึ้นไปปะนั้นไอ้ร้อยตู้ตั้งจูน ฮะไอ้ร้อยว่าตั้งจูนเล็กเว้ย น้อยเล็กไว้เรื่องมาต้องตั้งแป๊บเดียวก็ศูนย์ตอนนั้น พอตั้งจุนคือเล็กไว้เออ แล้วต้วงโล พอที่ทำกันเบ็ด รอยท่วงไงมันห่อ พอท่วงรอรถยนต์เออแล้วจมจงหลังพอดีเมียต้องรับตัดก้าข้างคิงแม่ม ปีกลั่นกว่าป่ะ อุบัติเหตุเนี่ยต้น ระเบิดไม่ใช่ธรรมดาแกเบลอระดับติดเองโอ้ยทุกเอออันแต่เล็กตัดยางชวนคูแหละทุกตัดยางชวนคูแต่เล็ก โอ้ตัดยางชวนมึงแอะ ป่าไม้กูเดินแต่ได้แกกูไม่เคยเล่นเดินตรงปันมึงเดินสับปันมึงกูไม่เคยเล่นแต่เดินตีเลกูเกลียดอยู่เลยร้อยป่าไม้กูห้าหมื่นเจ็ด แล้วไม่ดีป่าไม้หมากปนนั้นดีพี่ได้เหยียดแม่มใกล้ไม้ปันกับกูแล้ว อันนี้ อุบัติกว่าป่ะต้องเดินหน้ากูป่าไม้สักสองแสนดิ ช่วยใกล้ตีปันกันว่าแม่ม บริตีว่าป่ะ เอาแต่กับพี่ทองอย่าทะเลาะกันเลยครับอันนี้นี่ที่เราไม่ใจคืนนี้มาพบนะอ่านรบตาเกียนเลยตีบ้านเจ้าความทุยศอย่าแต่รบไก่ตู้พี่กูเลยไปตู้ปลิ้นนี่ นึกว่ากูรักนักเลงนะปลิ้น อุบาทไตอุ้งอยู่กับลูกเอออยู่มันพี่แต่ใส่เสื้อลุ่มซุ้ม เออหัวลานน่ะอยู่มันมี แล้วน้อยมึงด่าก้อยไอ้ดู แม่มได้ต้องจำเป็นกูปืนมึง อุบาทจริงกว่าป่ะปริตายนี่เคยคบกับตัวกูไม่คบแล้ว เออคืนนี้บายใจน้องสบายใจครับบายใจคืนนี้เจอป่าไม่กันต้อนรับแหลกบายใจไปกว่าป่ะ บายใจเออโดยเฉพาะวัดกวนนาแค่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเลยมาแสดง ฮะนะ ไอ้แกว่าเรื่องเงินไม่รู้สิ่งที่กูประทับใจกูไม่เคยเคยพูดเลยคดีกูไล่กันสักทีกว่าพี่ ในในวัดกวนนาแค่ ไอ้เรื่องที่มึงประทับใจกูประทับใจองค์นำวัดไอ้แก ใครไม่มีการคบใจเลยปืนต้อนรับยิบเสียชั่วโมงเลย ฮะนะไม่เหมือนวัดบ้านเราคบใจไตแบบทีนี้ปืนต้อนรับยิบเสียชั่วโมงใครขี้ได้ขี้ยงกัน ไปแล้วไปแล้วอยู่ประน้อยจอกนุประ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 นุ ฮะนะ กูไปตึงไอ้แกกว่าป้าปืนองเล็กพอปืนตู้อยากลั่งปิ้ง rồi นั่นปดจะได้กูอันดำเมียมเลย หัวไม่เร็วกี้เคย <laughs> นั่นพดดำเมียมันต้องขอเลี้ยมชุบเลย อัน <laughs> กูรัดนำเป็ดสิบกันนะแกตะลุงเลย อันนี้เลือกคนจุดตายตั้งแต่ว่าไม่ตีนมึงได้แกคนก็ลงก็เวียนเตียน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  จุ่มไม้ พอนำหนังพุดปุ๋ย ชอกปลอกอะไรจริง เราปลื้มไม่เจียตามเด็กตำรุงเลย จอยไหนนั่งเออจังหวะผมเจ็บปุ่งกี้ไปตึงเอ็นจังหวะกี้สุดเลยวะ ไม่ใช่ในแกคือดีสุดเลย อันนะมึงต้องไอ้เจ็ดตลอดจีนโดยเฉพาะผู้ใหญ่เกียรติที่คุณใจตึงคนนี้นั้น โอ้ผู้ใหญ่อะไรนะพี่สาวผู้ใหญ่เกียรติกับผู้ใหญ่เกียรติอ่ะ โอ้ผู้ใหญ่เกียรติเออมูนึงบันควรนะคนนี้ใจตึงแก ร้อยวันก่อนมีได้ตากูว่าโลกรับจากตังกูต้องรวย โอ้ผู้ใหญ่เกียรติจากตังให้ต้องรวยเออกูได้ตังต้องรวยเก็บกว่าป้าสุดยอดเลยกูไปต้องคนเด็กวันนี้กันนั้น ซื้อนุ่มจักซื้อเหนียวล่ามเลี้ยงโบเด็กไหม เรื่องมวยจำได้ต้องรวยกูโม่ชัวจริงใจมาเลยแกต้องรวย แล้วโม่ใจตัวจริงใจตั้งต้องรวย คือกะว่าโม่ตัวจริงใจแล้วต้องรวยอันนู้นคือกันเลยหนังตัวโบเด็กมันจริงใจแล้วจีบไก่นุกนี่แก อ๋อแสดงว่าคืนนั้นได้จีบกันนุกแล้วรู้จีบปีให้เห็นแม่เห็นว่าโม่จริงใจรักเกตีกว่าป่ะ แม่ป้าโบเด็กเกจริงใจไปนังรัก มันเวนหัวกว่าป้ากูเลยหน้าโบเด็กเป็นประพรมเส้นหน้าแกงเลย แต่ถึงที่นี่ได้ลงลงพี่ได้กันปลีดอยู่แล้ว อย่าใจมึงไม่บอก แล้วคนกับเล็กนี่เล็กกันรู้เรื่องไอ้ปลีด มันโตกับจองจริงจ้ามันเล็กอยู่พวกว่ามันคนเหรอเบอ แล้วเบอร์นุไปนอนมาแล้ว เคยเด็กว่าจริงจ้า โรยในงานก้นตกยังเราชอบคนคนนังว่าปลีดอยู่ เลยกูต้องคนมาเด็กแต่พี่วัน เดี๋ยวจำพลูได้หยุดที่สิบสองไอ้แกตัวจริงจ้าหยุด ปันตื้อต้องมัดมันกว่าป้าโมแล้วแหละตัว ทีนี้เนี่ยลงลงปีได้มึงเวทแล้วแต่มันเวทแต่มันติดเปรตจันบนเบือนนุกู หาเนื้อโอ้ยตุ้งติ้งตุ้งติ้ง กูเมนไกลก็แล้วกูโต้ล้วนแล้วกูกลานตีดตีดตีด ในขณะที่กูกลานไอ้แกคุณเกตตั้งเจ็ดสิบได้มันกูมาแต่ไหน รอยเห็นกูกลานอยู่บนจิตใจก็ต้นได้ใจเลย ว่าเรื่อง แม่มปีนี้แรงนับลาว และหัวกำก้นปลายลงวิทย์ขี้คลานขึ้นจริงจาเร็ว ที่เนี่ยแกกว่าพระกูโบกูปล่อยมือมาจากลิศเฮ้ยแบบพลัดตึงดินโฟกเนี่ยเออขอแรงแล้ว